สิบ วิธีสังเกตคนโกหก หนึ่ง ภาษากายที่ไม่สอดคล้องกับคำพูด พูดว่าดีใจ แต่หน้าตาไม่ยิ้ม ส่ายหัวขณะตอบว่าใช่ มือไม้อยู่ไม่สุข ลูบคอ ลูบหน้า เกาหัวบ่อยๆ สอง ไม่สบตาหรือสบตามากเกินไป หลบสายตาไม่กล้ามองตรงๆ สาม ลักษณะการพูดเปลี่ยนไป พูดช้าลง เหมือนคิดไป ตอบไป มีการเว้นจังหวะ หรือพูดติดขัดบ่อย สี่ ให้ข้อมูลเยอะเกินเหตุหรือไม่จำเป็น พูดวกไปวนมา พยายามทำให้ดูน่าเชื่อถือเกินไป เพิ่มรายละเอียดที่ไม่เกี่ยวข้อง ห้า ตอบคำถามไม่ตรงหรือเบี่ยงประเด็น ไม่ตอบตรงจุดหรือหันไปพูดเรื่องอื่น ถามอย่างตอบอีกอย่าง หก มีอาการกังวลหรือประหม่า เหงื่อออก มือสั่น เสียงสั่น พยายามยิ้มกลบเกลื่อน ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องน่ายิ้ม เจ็ด ปฏิเสธมากเกินไป ผมไม่โกหกนะ ผมไม่ทำแน่นอน เชื่อผมสิ มักใช้คำย้ำเพื่อปกปิดความผิดจริง แปด เปลี่ยนเรื่องเร็วเกินไป พอถูกจับสังเกต เริ่มรีบปิดบทสนทนา เปลี่ยนเรื่องคุยอย่างไม่เป็นธรรมชาติ เก้า สังเกตความสม่ำเสมอของพฤติกรรม ถ้าพฤติกรรมหรือท่าทางวันนี้ไม่เหมือนวันก่อน อาจมีบางอย่างผิดปกติ สิบ เรื่องราวไม่สมเหตุสมผล เมื่อฟังแล้วรู้สึกว่าเรื่องดูแต่งขึ้น หรือมีช่องโหว่ ถ้าถามซ้ำแล้วให้คำตอบไม่เหมือนเดิม ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รักนะจุ๊บๆ